กินจนเบลอหมดแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมลงป้ายฉะเชิงเทรามาปะกงล่ะไปพัทยาไม่ใช่เหรอ
แล้วใครบอกว่าจะพาไปพัทยาล่ะจ๊ะ
<laughs> ก็ร้านหล่อนนะคะชื่อหมึกหอมเกยตื้นพัทยา
ก็ใช่ไม่ติดแต่ว่าหมึกหอมเกยตื้นพัทยาเนี่ยเขามีสาขาที่2นั่นก็คือที่ฉะเชิงเทราไงเธอใช
เอาเหรอ
่
ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดใครไม่อยากขับรถไปพัทยาก็สามารถมากินที่ฉะเชิงเทราได้เหมือนจะใกล้กว่ามากเลย
ใช่
45 นาทีป้าจากในพระรามเก้าเมื่อกี้
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะถ้าใครไม่อยากเดินทางไปพัทยากลัวคนเยอะเดินทางไกลนี่เลยสาขา2เขาที่ฉะเชิงเทรา
เอ้า แล้วสาขาสองคนจะไม่เยอะเหรอ
สาขา2เนี่ยก็อาจจะคนเยอะเหมือนกันแนะนำให้โทรเช็คก่อนแล้วก็จะเช็คเมนูแต่ละวันด้วยว่าเขามีอะไรบ้างเพราะว่าอาจจะมีไม่ครบเหมือนพัทยาเนาะ
อ่า อื ม โทรเช็คเบอร์อะไรจ๊ะ
เบอร์นี้จ้ะ อ๋อก่อนจะไปดูกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็กดแต่ด้วยจ้ะข้างหน้ารถเยอะมากเวอร์
กดหรือยังคะ กดหรือยัง กด แล้วแหละ
กดแล้วไปเราจะขับรถได้ดี
โอเคค่ะขับรถกันนะคะ
ไปยังไปเลยเปล่า
โอ้ยใจเย็น พูดก่อนเปิดก่อนนิดนึงตอนนี้
เอาเขาเปิดเลยสิอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้เลยก็จะเป็นแบบไทยบ้านนิดนึงมี
มีความเหมือนรับประทานอยู่ที่บ้านเพื่อน
ใช่
แสนเลิศนะ
ชอบนะ
ได้ข่าวว่าเธอโทรมาสั่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ใช่จ้ะ
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันแล้วก็ไปดูกันว่าเราสั่งอะไรไปบ้างแล้วก็วิธีการทำการชิมหน้าเขียงต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรคือทนไม่ไหวแล้วขอเปิดรายการแค่นี้ไปเร็วไปเร็ว
ไปจ้ะ หิวแล้วอ่ะ
อันนี้คือเป็นขั้นตอนการเลือกปลาหมึกทุกคนถ้าเกิดถึงแม้เราจะสั่งมาแล้วเราเอาอะไรบ้างอะแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาไซส์ขนาดไหน นี่รู้สึกว่าสาขาเนี่ยยังไม่มีใครมาทำคลิปเลยป่ะคะ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยเราอะเป็นแบบเจ้าแรก
เจ้าแรกจ้ะ
ด้วยความอยากกินของตินา <laughs> ก็เลยโผล่มาถึงนี่แต่เอาจริงๆทุกคนมันค่อนข้างใกล้นะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้เห็นป้ายเหมือนกับแถวสุวินทวงศ์อ่ะก็ห่างจากนี้มาสัก30
ใช่
โลประมาณนั้นไหมขับรถประมาณสัก45
ใช่ค่ะ
นาที
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากไหว้พระเก้าวัดก็แวะตามรายทางอ่านวัดเยอะมาก
<laughs> ผ่านมาเยอะมากใช่ไหม
พี่คะทำไมถึงแบบแตกออกมาเป็นสาขาสอง
ต้องเริ่มจากพี่เขาชวนทำครับ พี่ที่เป็นเจ้าของที่นู่นใช่ใช่
ที่ ร้าน อ๋อ ก็คือรู้จักกันเหรอคะ
ใช่ครับเมื่อก่อนผมทำเรือตกปลาขายแล้วก็ตกปลาเหมือนกันเขามาซื้อเรือก่อนที่เขาจะเริ่มทำอะนะเขาซื้อเรือผมไปแล้วก็เริ่มทำเขาเริ่มพอดีผมก็เป็นคนไปแบบวางระบบนิดๆหน่อยๆให้เขาจนเขามาชวนทำพี่
ก็เลยสนิทกัน
ใช่ครับ
คือบ้านพี่อยู่นี่
ใช่ครับอันนี้บ้านผมครับ
ก็เลยมาเป็นสาขาสองที่นี่
ใช่ ครับผม
เลิศ
อันนี้คือที่
อันนี้ให้ลองชิมกันก่อนครับ
ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นตัวปลาอินทรีที่ทางร้านพี่เขาจะให้ชิมก่อนเนาะมันถ้าเกิดเราชอบเราค่อยสั่งอ่ะไปจ้ะตินา นี่ว่าไม่ต่างกับญี่ปุ่น <laughs> ไม่ต่าง
หวาน
หวานไหม
หวาน
เป็นยังไงคะพูด
ตอนแรกในใจคิดว่าเฮ้ยจะคาวปะวะแบบ
ใช่
ไม่เลยเหมือนแบบแซลมอนอะหวานกว่าแซลมอนอีก
หวานเลย ดี ดีเอาค่ะ
รับค่ะ
โอเค
รับค่ะ
เลิศคือทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้มีแค่เป็นของสดนะคือเขาสามารถทำได้ในหนึ่งวัตถุดิบอ่ะสามารถทำได้หลายเมนูเลยก็สามารถมาถามหน้าร้านได้แบบมาลองดูได้ชิมมาหลายแบบได้ อันนี้ต่อไปพี่บอกว่าหนังเนี่ยเขาสามารถเอาไป burn ไฟให้เราได้อ่ะดมก่อน เฮ้ยมีความหอมอ่ะโอเคชิมจ้า นี่ต้องจิ้มป่ะคะนี่ปกติเขาต้องจิ้มไหมหรือแล้วแต่
จิ้มโชยุนิดนึงพี่ถ้าจิ้มโชยุเนี่ยมันจะดึงรสชาติปลาออกมาได้ดีสุดและเราจะรู้ว่าเราเวลาทานเนี่ยมันจะคาวหรือไม่คาว
นิดนึง อ่ะไป
ไปค่ะ
ดูร่าเริงกว่าใครในร้านนี้ตรงนี้ ตาเป็นประกายมากอ่ะเป็นไงหอม
ดีหอมใช่
ดีใช่ไหมหอมเลยใช่ไหม
หอมพอกินแล้วหอมขึ้น
แบบไหนดีกว่ากัน
ส่วนตัวนะ แอบจด
ขอชิมบ้าง
ใส่ดิบใส่ จะบอกว่าชอบแบบนี้มากกว่า
หอมมากทุกคน
เดี๋ยวผมลองอีกแบบนึงให้ทานพี่
ได้มี 3แบบมีถึง 3แบบด้วยกัน
อุ้ยมีแบบ อิ่มพอดีค่ะพี่คะ
กินจนเบลอหมดแล้วแบบที่3คือพี่เขาจะ burn ด้านนอกแต่ว่าด้านในเนี่ยยังมีความฉ่ำอยู่อ่ะใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นไปเลย
เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูหมึกหอมซาซิมิ ก็
Signature ของร้านตามชื่อเลยเราสั่งมา2ตัว
ใช่เป็นชื่อเลย ใช่อันนี้
อันนี้ชิมก่อน
หมึกหอมเกยตื้นอันนี้เบนเกยตื้น เธอว่าฉันจิ้มอะไรน้ำจิ้มอะไรอร่อย
ลองโชยุก่อนไหม
อ่ะได้โชยุก่อน แค่นึกก็ฟินแล้ว สุดอะ
ที่เป็นอะไร
ได้ยินเสียงเสียวปะ
ยังไม่ค่อยรู้เลยอ่ะต้องลองอีกอันหนึ่งปะ คือเอาจริงว่าเราบรรยายไม่ได้อยากให้มากินมาก
ดูดิดูทุกคนแบบว่าจ้องกันตาเขม็งแล้วนะ นี่เขาบอกว่าตา เด็ดฉันยกให้เธอ
หรออ่ะรอก่อนคือเอาจริงๆอันเนี้ยปลาหมึกที่เราเคยกินอ่ะมันจะมีความยุ่ยกว่านี้เยอะมากอ่ะคืออันเนี้ยมันมีความแบบแน่นอ่ะ
อืม อืม ใช่ เพราะว่ามันสดไง
ข้างในมันยังแน่นอยู่มากอ่ะ
ใช่ มันเป็นเลยแบบ
สู้ลิ้นเรียกว่าสู้ลิ้นได้ไหมอ่ะแน่นแล้วก็ไปตรงปลายมันหวานกรอบ
จริงจริงจริง สู้ลิ้น ใช่
แล้วก็กรอบด้วย เลิศนะ
ดีอ่ะไปลูกตาเร็วรีวิวหน่อยทุกคนอยากรู้
จริงเหรอลูกตานี่ทานยังไงอะคะคือทานเข้าไปเลยเหรอ
จิ้มกับซีฟู้ดจะอร่อยพี่
จิ้มกับซีฟู้ดจะอร่อยกว่าทุกคน
ซีฟู้ดจะอร่อย <laughs> มันยังไง
เฮ้ยมันแปลกอ่ะมันพอกินแล้วมันแตกโผล่มันเหมือนกับเป็นไข่แซลมอนอันยักษ์ข้างในมันเป็นน้ำแล้วมันมีความหวานหวาน
ข้างในมันเป็นยังไง จริงเหรอ หรอ
หนุบหนุบ ดีดีดีบรรยายไม่ถูกเลยอ่ะไม่เคยกินว่ะแต่ว่าคือดีถ้าเกิดมาอยากให้ลอง
เออไม่เคยกิน หอยอะไรอ่ะ
หอยจอบครับ
หอยจอบ
หอยจอบอันนี้เป็นหอยจอบตัวละ70 บาทค่ะ
คือทำได้สองแบบคือกินสดก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบทำเป็นเนยกระเทียมก็ได้เหมือนกัน่
อืม ใช
คือหน้าฟินทุกอย่างจิ้มทุกอย่างหน้าฟินทุกอย่าง อ่ะลอง
เฮ้ยอันนี้อร่อยจริง
ทุกอย่างหวานหมดเลยรสน่ะรสมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วอันนี้คือทั้งหวานทั้งหอมเนยกระเทียมโอ้มันดีอ่ะ
อืม อืม
สันนักจี
อะไรนะหมึกสายหมึกสาย
สันนักจี
รีวิวจากคนอยู่เกาหลี
ใช่เคยกินแต่ที่เกาหลีแต่ที่นี่ไม่เคยกิน
อ่ะไป
มา
ทุกครั้งที่นางชิมเสร็จต้องหันมามองหน้าฉันทำไม
<laughs> มันดีเอาอีกแต่ว่า
อ่ะลองอ่ะไปเต็มที่เต็มที่
อันนี้บ้าง เฮ้ยดีอ่ะ สู้เกาหลีได้เลยอ่ะ ของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ
อืม
อืม
ก็คือรออยู่ว่าจะส่งให้ได้หรือยัง
ช่วย confirm
<laughs> หนึบอันนี้มันคือมันกรอบมันกรอบก่ว่า
บอกแล้ว ใช
อืม อร่อยอะ
ชอบอันไหนสุดชอบอันไหนสุด
หยุดไม่ได้ทั้งหมด
อร่อยหมดแล้ว
จริง
คือหลายคนที่ไม่ค่อยกินของดิบอะจะคิดว่าทุกอย่างอะพอกินแล้วมันเหมือนกันใช่ปะแต่จริงๆแล้วแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลยรสสัมผัสแตกต่างกัน
อ่า ใช่
คือไม่เหมือนกันเลยอยากให้ลองทั้งหมดนี้เกิดมา
ก็โทรมาแล้วบอกว่าพี่คะทุกอย่างอย่างละหนึ่งค่ะ
จริง
เพราะว่า ถ้าใครจะมาเพิ่มที่หลังแบบเราเนี่ย <laughs> เรา
ไม่ได้ไม่ได้บางทีคือของถูกจองหมดแล้ว
ใช่ เศร้ามากเฮ้ยอันนี้ดี
อ่ะเมนูต่อไปอันนี้อะไรตินา
หอยมะระ
อ่ะเก่ง
เฮ้ยเก่ง
<laughs> คืออันนี้ตินาไม่เคยกินแต่ว่าเบนเคยกินมาแล้วตอนไปเกาะกูดคือเกาะกูดเลยนะแล้วก็มาเจอกันที่ร้านนี้อ่ะเดี๋ยวชิมก่อนว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ ทำได้ อ่ะ เอาเลยจ้ะ
ได้
จัน หืม
ความหนึบคือเต็ม10
กรุบอ่ะ
ถ้าเกิดใครได้ชอบ texture แบบ
กรุบกรุบ
กรุบกรุบแข็งนิดนึงดีมากแต่จะบอกว่าที่เกาะกูดอ่ะเป็นยังไงที่นี่เป็นอย่างนั้นเลยแต่ลืมว่าที่นี่คือฉะเชิงเทรานะทุกคนนี่คือฉะเชิงเทรานะขออีกชิ้นหนึ่ง
เอ็นเอ็น นี่กินอันนี้สิเนี่ย
ไม่
ดีแหละ
มาทุกวันเลย ใกล้บ้าน
กลับรถกี่ชั่วโมงหนึ่ง
ไม่เป็นไรช่างมัน อ่ะทุกคนแล้วนี่คือทั้งหมดที่เราสั่งไปก็จะมีหมึกหอม2ตัวมีหมึกสายหรือว่าอะไรนะ
ปานาจี
แบบเกาหลีแล้วก็จะมีเอ็นหอยจอบแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัวหอยมะระแล้วก็จะมีปลา
ใช่ หอยมะระ ปลา
อินทรี
ปลาอินทรี
อินทรีด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปทานต่อกันที่โต๊ะแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งเมนูที่พี่เขาแนะนำมาชื่อว่าปลาตะคองอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองชิมก่อนว่าเราจะเอาไหมแต่ว่าเมนูนี้ต้องบอกกันว่าไม่ได้มีทุกวันทุกคนก็ลองสอบถามทางร้านดูว่ามีไหมอ่ะอันนี้คือปลาตะคองทุกคนถามทางร้านได้ว่าวันไหนมีวันไหนไม่มีเนาะเอาจริงมีความเป็นโอมากาเสะเพราะว่าเขียงอยู่นี่ทานตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เออ
เลิศ
เอาข้าวปั้นเอาข้าว
มาเดี๋ยว จบ ไม่ต้องบินไปญี่ปุ่นเนี่ยบินมาเนี่ยฉะเชิงเทราจบเลยพูดจริง <laughs> บินมาเลยแค่นี้ทุกคน45นาทีจากกรุงเทพถึงเลย
บินยังไงติดปีกเหรอ
เลิศอ่ะไปที่โต๊ะกัน
ไปค่ะ
เอาล่ะทุกคนหลังจากชิมทุกเมนูที่สั่งไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอพูดถึงจุดแข็งของร้านก่อนสิ่งที่เราสัมผัสได้คือเขามีความสดมาก
ใช่
ถึงแม้ว่าร้านอยู่ฉะเชิงเทราซึ่งใกล้กับพัทยาเนี่ยเกินครึ่งอ่ะแต่เขาสามารถนำเอาความสดในเลเวลเดียวกับร้านที่พัทยากับสาขาหนึ่งเนี่ยมาไว้ที่ได้ทุกคนถือว่ามันเป็นแบบเฮ้ยมันดีมากจริงๆปลาหมึกยังเป็นอยู่ของยังสดอยู่เลยส่วนคนที่ถามหาเมนูปรุงสุกกับทางร้านเนี่ยเขาจะมีหมึกมะนาวข้าวผัดปลาหมึกแล้วก็เกาเหลาปลาอินทรีด้วยแต่ว่าใดๆคือต้องโทรถามก่อนทางเรื่องของเมนูปรุงสุกแล้วก็ของสดที่จะมาถึงคือร้านเขาเนี่ยจะเน้นเป็นของสดเท่านั้นฉะนั้นเนี่ยของปรุงสุกจะเป็นเมนูรองซึ่งต้องโทรถามก่อนเช่นเดียวกัน
อืม อืม ก็เรียกได้ว่าคุณภาพวัตถุดิบเนี่ยเหมือนกับที่สาขาพัทยาเลย
เพราะว่าขึ้นมาจากเรือลำเดียวกันเลยดีกว่าเอางี้ดีกว่า
ใช่ขึ้นมาจากที่เดียวกัน
ทีนี้ส่วนในเรื่องของการเดินทางทุกคนเมื่อเช้าเนี่ยเราขับรถมาทางเส้นมอเตอร์เวย์เนาะก็ใช้เวลาจากตัวด่านพระราม
ใช่
9เนี่ยประมาณสัก45นาทีก็ถึงร้านแล้วหรือว่าใครจะใช้เส้นทางสุวินทวงศ์ก็มุ่งหน้าตรงมาทางฉะเชิงเทราผ่านทางหนองจอกมีนบุรีมาก็ได้เช่นเดียวกันทุกคนใช้เวลาไม่นานเลยแล้วก็บรรยากาศร้านเนี่ยคือแบบ
ใช่จ้ะ ใช่
feel ไทยมากแล้วก็รู้สึกดีมากคือมันเป็นชิลๆยิ่งตกเย็นเนี่ยลมยิ่งพัดเย็นๆเนี่ยมันค่อนข้างดีเพราะร้านเขาเปิดโล่งด้วยเนาะก็ใครจะมาก็อย่าลืมว่าเช็คเมนูกับทางร้านก่อนจองวัตถุดิบมาก่อนแล้วค่อยเดินทางมาและใครที่ขับรถมาเนี่ยถ้าเกิดมาตาม GPS ให้ search ว่าหมึกหอมเกยตื้นพัทยาสาขา
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราแล้วก็ขับตามมาได้เลยทุกคนเอาแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งทุกคนเราจะขึ้นเบอร์ร้านไว้ให้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครจะเข้าไปส่องเมนูก่อนส่องวันเวลาเปิดปิดหรือว่าส่องตำแหน่งที่ตั้งของร้านเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่ทางเพจของร้านได้แล้วจะขึ้นเพจไว้ให้เนาะก็ประมาณนี้ตามไปตามมาทานกันได้
ใช่จ้ะ แต่ใดๆก็คือโทรเช็คชัวร์กว่า
โทรก่อน ไม่ใช่ดูเพจเสร็จปุ๊บมาเลยบางทีอ่ะมัน
ใช่
walk in ได้แต่เขาไม่แนะนำที่พี่เขาบอกว่าเขาไม่แนะนำเนอะเพราะเดี๋ยวข่องไม่มีมาก็เดี๋ยวจะผิดหวังกันก็อ่ะโทรเช็ค
ใช ใช่ ใช่โทรเช็คง่ายกว่าเนาะ
โทรเช็คปุ๊บก็จะฟิน เหมือนเราเหมือนที่เรามาในวันนี้
ใช่จ้ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ CondoNewb ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
เพราะเราจะไปกินแล้วจ้า
ใช่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ